โพ้นทะเล คำว่าโพ้นทะเลก็คือทิ้งบ้านเกิดเขามาอยู่ต่างต่างแดนเราเรียกว่าทิ้งบ้านเกิดคือคนจีนโพ้นทะเล และทำไมคนคนจีนยุคนั้นต้องทิ้งบ้านทิ้งช่องมา ทิ้งครอบครัวมาทิ้งคนที่รักมาเพราะอะไร เพราะอะไร จน เพราะว่าจน คุณครับ เรื่องราวเหล่านี้ผมได้ซึมซับมาจากพ่อแม่ผมตลอดระยะเวลาตอนที่พวกเขาทั้งสองมีชีวิตอยู่ นะครับ ผมโชคดีที่ผมได้อยู่กับเขาตลอดเวลาและด้วยความที่อยู่ด้วยกันตลอดเวลาเราก็จะมีการพูดคุยกันตลอดเวลา แล้วเราก็จะซึมซับทีละเรื่องทีละเรื่องเพราะการเล่าอะไรบางอย่างเนี่ยมันสามารถเล่าครั้งเดียวจบได้มันก็ค่อยๆเล่าไปเล่าไปเล่าไป เขาบอกผมว่าพ่อผมบอกว่าพ่อของเขาพ่อผมนะบอกว่าพ่อของเขาคือปู่ของผม ต้องทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนจากเมืองจีนมาตอนสมัยเกิดสงคราม มาอยู่เมืองไทย และมาอยู่เมืองไทยเป็นกรรมกรที่เมืองไทย เพราะจน หนีสงครามมา กะว่าเดี๋ยวมาถึงเมืองไทย ถ้ามีชีวิตที่ดีขึ้น จะได้ส่งเงินไปให้ลูกเมียที่เมืองที่เมืองจีน แต่คุณครับโชคร้ายไม่ได้มาครั้งเดียวเลยนะครับเข้ามาเป็นกรรมกรที่เมืองไทย ไปทำถนนสาย นี่เลยฮะสะพานข้ามแม่น้ำแควไอ้รถไฟที่ไปที่ญี่ปุ่นดูแล เขาไปเป็นโรคมาลาเรียตายที่นั่น ปู่ผมมาจากเมืองจีนได้ไม่กี่ปีไปทำถนนโดนเกณฑ์ไปทำถนนที่นู่นอายุแค่สามสิบเจ็ดปีตาย คือครับผู้ชายคนหนึ่งที่ต้องทิ้งบ้านทิ้งลูกทิ้งเมีย แล้วบอกกับลูกเมียว่าเดี๋ยวจะไปหาโอกาสใหม่ เพราะเราจน มันมีสงครามมันไม่มีให้กินเราต้องคนหนึ่งต้องเสียสละไป ไปถึงยังไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ปีสองปีก็ตาย ตอนนั้นพอตายปุ๊บเกิดสงครามอีกสงครามวัฒนธรรมที่เมืองจีนอีก ย่าผมนะครับมีพ่อผมและมีน้องสองคนคือสามคน นะฮะตอนนั้นรัฐบาลไม่มีเงิน ไม่มีเงินไม่มีงานไม่มีเศรษฐกิจไม่มีทุกอย่างเพราะมันเกิดสงคราม ย่าผมในแต่ละครอบครัวตอนนั้นเมืองจีนแต่ละครอบครัวแบ่งข้าวสารให้บ้านละหนึ่งกำนะครับเพราะฉะนั้นได้ข้าวสารหนึ่งกำจะกินยังไงทั้งครอบครัว จะกินยังไง กินไม่ได้ อดตาย อดตายแน่นอนเพราะฉะนั้นเขาเอาข้าวสารหนึ่งหนึ่งกำมือนั้นต้มกับเผือกกับมัน ให้กับพ่อผมกับน้องเขาสองคนกิน สุดท้ายคุณครับ ย่าผม ตายเพราะหิวข้าวบนเตียงนอนเว้ย เรานึกไม่ออกเลยอะ หิวข้าวตายบนเตียงนอนมันต้องหิวขนาดไหน มันต้องหิวนานเท่าไหร่ ผมยกตัวอย่างอะไรไหม นี่ นี่คือปู่ย่าผมกันละกัน ปู่ย่าผม จน ไม่มีกิน ต้องละทิ้งครอบครัว ต้องทิ้งในสิ่งที่เขารัก นะครับสิ่งที่เขาคิดคืออนาคต ไป แต่เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาทิ้งไปนั้น นะครับ มันกลายเป็นความตาย และความตายที่เกิดขึ้นนั้นก็นำพาเรื่องราวใหญ่โตมาให้กับลูกกับเมีย สุดท้ายเมียต้องตาย แล้วยุคนั้นแน่นอนครับไม่มีการงานไม่มีเงินไม่มีรายได้ไม่มีอะไรเลย คุณครับเรื่องราวเหล่านี้นี่คือปู่ย่าผม ถูกถ่ายทอดความจนความลำบากยากแค้นแสนเข็ญไม่มีกินไม่มีใช้ไม่มีชีวิตไม่มีอนาคตมาให้กับพ่อของผม พ่อผมถูกถ่ายทอดมาเรียบร้อยแล้ว พ่อผมถูกถ่ายทอดมาเรียบร้อย จากปู่ย่า คือพ่อแม่เขา เพราะไม่มีโอกาส ไม่คิดว่าไม่ใช่ว่าจะไม่มีไม่ใช่ว่ามีคนเอาโอกาสมาให้แต่ไม่มีโอกาสเลย เพราะตอนนั้นชาวบ้านทุกคนอดตายกันหมดอดอยากปากแห้งกันหมดไม่มีกินข้าวยากหมากแพงเงินก็ไม่มี พ่อแม่ผมถูกถ่ายทอดมาจากรุ่นของพ่อแม่เขาคือปู่ย่าผมนี่คือรุ่นที่พ่อแม่ผมรับมา พ่อแม่ผมครับ ทิ้งเมืองทิ้งเมืองจีนบ้านเกิดเมืองนอนของเขา ขายที่นา เป็นค่าเรือ เอี้ยมจุนลงเรือจากซัวเถามาถึงเมืองไทย ไม่รู้เลยนะ ว่ามาถึงเมืองไทยเขาพูดภาษาอะไรกัน เขาหากินกันยังไงแล้วเขามีอาชีพอะไร แล้วจะทำยังไงให้มีชีวิตแต่รู้อย่างเดียว กูต้องไป ถ้ากูยังไม่ไปพวกกูต้องตายอยู่ที่นี่ พี่น้องเขาสองคน น้องเขาสองคน ยอมที่จะมีที่นาแปลงหนึ่งขายเพื่อให้เขาเป็นค่าเรือมา เขาจำเป็นมากครับที่มาเพราะตอนนี้มันจนเหลือเกิน มาถึงเมืองไทย ก็ใช่ว่าดินแดนนี้จะเป็นดินแดนศรีวิไลที่จะให้โอกาสกับเขา ไม่เลย มาถึงก็ต้องเป็นคนงานก่อสร้าง นะครับแม่ผมมาก็ต้องเป็นสาวโรงงานทอผ้า ได้วันหนึ่งสิบตังค์ยี่สิบตังค์ห้าสิบตังค์บาทหนึ่งหรือสิบสลึงเท่านั้นเอง นี่คือเขาถูกถ่ายทอดมาจากปู่ย่าเขาเรียบร้อย แล้วถูกตัวเขาเองตอนนี้เขาก็เป็นอย่างนั้น สิ่งเหล่านี้มันกำลังจะถูกถ่ายทอดอีกต่อ ผมเชื่อนะครับบางคนอาจจะมองไม่เห็นภาพที่ผมพูดโดยตรง เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาในอดีตนาน ผมเชื่อนะครับว่าในห้องนี้มีพี่น้องหลายๆคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่ต้องทิ้งบ้านของเขามา มาอยู่ที่นี่มาทำงานที่นี่ คนนี้คือพม่าไหม อ่ะขอเชิญหน่อย คุณเป็นพม่าใช่ไหมครับ พูดไทยได้ไหม ได้นิดหน่อย ชื่ออะไร
ชื่อเทเล
ทีละ
ครับ
ทำไม
ใช่ครับ
ทำไมขึ้นมาถึงจะร้องไห้แล้ว เป็นคนเมียนมา
ครับผมครับ
อายุเท่าไหร่
สามสิบเอ็ดครับ
สามสิบกว่า
ครับ
ทำไมต้องมาเมืองไทย
ผม ไปต่าง ทำงานแล้วก็ไปต่างนะครับพ่อแม่ให้
มาหางาน แล้วตอนที่มาตอนอายุเท่าไหร่
มา สี่หกปีแล้วครับ
สิบหกปีแล้ว
ครับ
สิบหกปีแล้วที่มาอยู่เมืองไทย
ครับ
แล้วมีชีวิตที่ดีขึ้นบ้างไหม
ไม่
ไม่มี และสิบหกปีส่งเงินไปให้ที่บ้านบ้างไหม แล้วตอนที่มาพ่อแม่ให้มาไหม
ไม่มาครับ
ไม่ให้มา เพราะว่าอะไร พ่อแม่ไม่ให้มาเพราะอะไร
ใกล้แล้ว
พ่อแม่แก่แล้ว
ครับ
แล้วตอนนี้พ่อแม่ยังอยู่ไหม
ไม่มีเลยครับ
ตอนที่ตอนที่มาเมืองไทยตอนนั้นพ่อแม่ยังอยู่ไหม
ไม่อยู่ครับ
ตอนที่มาเมืองไทยตอนนั้นพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ไหม ใครแปลได้ไหนไหนคุณเจเจขึ้นมาช่วยแปลหน่อย ไหนขอขอไมค์สักตัวนะครับ เขาบอกเขามาอยู่เมืองไทยสิบหกปีแล้ว ก่อนจะมาเมืองไทยสิบหกปีพ่อแม่เขายังมีชีวิตอยู่ไหม
ဒီထိုင်းနိုင်ငံမှာလာတော့ကဆိုရင်အဖေမေတွေရှိသေးတယ်ဟုတ်လား
ရှိ
ရန်ရန်
ยังมีชีวิตอยู่
ရန်မရှိ
นั่นแสดงว่าพ่อแม่เขาตอนนี้ไม่อยู่แล้ว
အခုအဖေမေတွေရှိသေးလား
ရှိ
ไม่อยู่แล้วครับ
แสดงว่าภายในสิบหกปีที่ผ่านมาคือพ่อแม่เขาเสียหมดเลย
เสียหมดเลยครับ
แม่เสียไปกี่ปีแล้ว
အမေကဘယ်နှစ်ရှိလဲဆုံးတာ
ဆယ်နှစ်ရှိ
แม่เสียชีวิตประมาณสิบปีแล้วครับ
เสียไปสิบปีแม่เป็นอะไรเสีย
အမေကဘာဖြစ်လို့ဆုံးတာလဲ
အမေကရောဂါတအားများတယ်ကျွန်တော်မွေးပြီးတော့အဲနောက်တည်းမွေးတဲ့ချိန်မှာတော့နော်ဒီမျိုးကျွန်တော်တို့နေတဲ့နေရာဟိုမိုင်းရောနေရတယ်ဆိုတော့ပန်လို့မိုင်းမနေရတယ်ဒါပေမဲ့ဖဲကိုလာတဲ့ချိန်မှာအဲကိုကမွေးဖို့တဲ့လာတဲ့ချိန်မှာဒီရေမကွဲသွားတယ်ဒါပေမဲ့ရေကြီးတော့လာလို့မရဘူးလာလို့မရတော့ထဲမှာသေသွားတယ်သေသွားပြီးတော့ဆေးရုံရောက်တဲ့ချိန်မှာဒါကလေးကမွေးထုတ်လို့မရတော့ဘိုက်ကိုခွဲပြီးလို့ရှိရင်အညနဲ့ဆွဲထုတ်တဲ့ချိန်မှာဒီကျင်ကျင်ရကွဲထွက်သွားတယ်ကျင်ကွဲထွက်သွားတော့ကျွန်တော်ကတတစ်လျှောက်လုံးမှာအမေကဘယ်နေရာလဲတော်တော်သွားတဲ့နေရာလေးမှာဒီစီးရအမြဲတမ်းကြားနေတာပေါ့နော်စီးရအမြဲတမ်းကြားနေနားတယ်သူများတော့သွားလို့မရပါဘူးခင်ဗျာနာဆော်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ့ကိုလက်မခံဘူးဘယ်တော့တော့အလှတွေပန်းရသွားလို့မရဘူးဘယ်တော့သွားလို့မရဘူးသူပဲစီး နာတာကြောင့်မလို့သူကလူကြတဲ့ကိုလို့မရဘူးဒီလိုဖြစ်သွားတယ်။နောက်ပိုင်းကျတော့ဒီဆီးချိုရောဂါရောသွေးတိုးရောဂါရောဒီရောဂါတွေပေါင်းစုံပဲ။ဒါမဲ့အဲနောက်ဆုံးကျတော့ဟိုမှာကျွန်တော်ထိုင်းနိုင်ငံမှာဒီမှာအမေကိုအဖနလာလေးကုညီလို့ရအောင်ထိုင်းနိုင်ငံလာခဲ့တယ်။ထိုင်းနိုင်ငံလာခဲ့ပြီးတော့
ตกลงแม่แม่เขาเป็นอะไรเสีย
ကျွန်တော်
နည်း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 ပြန်ပေးလိုက်မယ်နော်အာแม่เขาก็ตอนที่ข้อตอนที่ข้อเขาใช่ไหมครับตอนที่ท้องเขา
อืม
แล้วก็แม่เขาก็ตอนที่ตอนที่จะคลอดลูกก็มันก็มาอยู่ที่มาอยู่ติดกับทะเลมาติดกับแม่น้ำมันต้องข้ามอีกฝั่งหนึ่งที่จะไปคลอดเขามันก็เลยข้ามมาปุ๊บก็มันก็เขาเรียกว่าเอ่อยังไงอ่ะมันก็คลอดออกมาไม่ได้
อืม อืม อืม
เมื่อแบบเนี่ยมันต้องมันต้องผ่าตัด
โอเค
ผ่าตัดเสร็จก็มันต้องดึงออกมามันก็เลยทำให้แม่เขาก็เกี่ยวกับ ภายในก็มันจะมี
อ๋อมีแผลภายในมดลูกโอเค
มีแผลแบบ ใช่ครับ
ครับแล้วตอนตอนที่แม่เขาเสียเนี่ยเขาได้ส่งเงินไปหาแม่ไหมหรือได้กลับไปดูแม่ไหม
ဒီအမေဆုံးတဲ့အချိန်ကမဆုံးခင်မှာပိုက်ဆံတွေပါတယ်ပို့ပို့ထားရလား
ဟို
နောက်အမေကိုသွားတွေ့ရလား
တွေ့ရ
အမေဆုံးတဲ့အချိန်မှာသွားတွေ့ရလားနိုင်တိုက်ပိုင်လူ
แล้วตอนนั้นมีเงินไปให้แม่ไหม
အမေကို ပိုက်ဆံပေးထားရလား
ไม่ ไม่
อ่าเยอะไหม
ได้ฮะ
ไม่
များလားไม่ไม่เยอะครับ
ไม่เยอะ โอเคเสียใจไหม
ဥစ္စာအမေဆုံးတာစိတ်မပြည့်ဘူးလားဥစ္စာပေါ့စိတ်မပြည့်ဘူးလား
เสียใจ
เสียใจครับ
โอเคแล้วพ่อเขาเสียไปนานเท่าไหร่แล้ว
အဖေကဆုံးတာကြာပြီလားလဲ
ပြီးခဲ့တဲ့နှစ်လောက်တော့မဆုံး
နော်
ပြီးခဲ့တဲ့နှစ်လောက်တော့မဆုံး။